เกี่ยวกับกรณีนะคะการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะคะซึ่งขณะนี้นะคะทางโฆษก พรรคประชาธิปัตย์นะคะก็ได้ออกมาให้ข่าวนะคะโจมตีท่านนายกรัฐมนตรีนะคะแล้วก็รัฐบาลภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทยนะคะในทำนองว่าท่านนายกรัฐมนตรีนั้นจะหนีการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะคะพรรคเพื่อไทยนะคะซึ่งเป็นแกนนำนะคะของในการจัดตั้งรัฐบาลจึงขอออกมาปฏิเสธกระแสข่าวดังกล่าวนะคะแล้วก็ขอยืนยันอีกครั้งนะคะว่า พรรครัฐบาลภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทยนั้นนะคะให้ความสำคัญ กับการอภิปรายไม่ไว้วางใจของพรรคฝ่ายค้านนะคะ แล้วก็พรรคเพื่อไทยนะคะก็ โดยรัฐบาลพรรคเพื่อไทยนะคะก็มีความยินดีนะคะที่ จะรับฟังการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะคะในครั้งนี้แล้วก็จะให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่โดยเฉพาะท่านนายกรัฐมนตรีนะคะมีความยินดีที่จะตอบข้อซักถามต่างๆของพรรคฝ่ายค้านนะคะในทุกๆประเด็นด้วยตัวของท่านเองนะคะ แล้วก็จะขอยืนยันว่า พรรคเพื่อไทยไม่มีนโยบายนะคะที่จะตั้งทีมองครักษ์เพื่อพิทักษ์นายกรัฐมนตรีนะคะจะไม่มีการ จัดตั้งทีมขึ้นมาขัดขวาง ทำลายบรรยากาศของการอภิปรายไม่ไว้วางใจในครั้งนี้นะคะ เนื่องจาก พรรคเพื่อไทยนะคะก็เห็นด้วยกับการเปิดการ อภิปรายไม่ไว้วางใจเพราะมองว่าเป็นกระบวนการนะคะเป็นกลไก ที่ถูกต้องตามระบอบประชาธิปไตยนะคะถือเป็นการใช้กลไกของรัฐสภานะคะในการที่จะตรวจสอบรัฐบาลนะคะและ รัฐบาลพรรคเพื่อไทยมีความ มั่นใจอย่างเต็มที่ว่าจะสามารถชี้แจงข้อซักถามต่างๆได้นะคะแล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ คณะรัฐมนตรีนะคะจะมีโอกาสได้ชี้แจงกับพี่น้องประชาชนนะคะในเรื่องต่างๆที่สังคมยังคงสงสัยในเรื่องของการบริหารประเทศของรัฐบาลภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทยนะคะ ขณะเดียวกันเราอยากจะขอความร่วมมือไปยังพรรคฝ่ายค้านนะคะขอให้หยุดสร้างวาทกรรมโจมตี รัฐบาลนะคะไม่ว่าจะเป็นประเด็นที่กล่าวหาว่าท่านนายกรัฐมนตรีนั้นหนีการอภิปรายนะคะเนื่องจาก ไม่เป็นความจริงนะคะนอกจากนี้นะคะก็ขอให้หยุดกล่าวหา ว่า รัฐบาลนั้นนะคะจะไปกลั่นแกล้งคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะท่านผู้นำพรรคฝ่ายค้านนะคะ ในประเด็นของเรื่องที่จะมีการขอพระราชทานถอดยศ ทหารของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะคะเนื่องจากว่านี่ไม่ใช่เรื่องของการกลั่นแกล้งนะคะเพียงแต่เป็นเรื่องที่ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะกระทรวงกลาโหมจะต้อง กระทำให้ถูกต้องไปตาม ระเบียบปฏิบัตินะคะต่างๆนะคะสิ่งที่น่าจะต้อง โยนคำถามกลับไปควร สังคมนะคะควรที่จะย้อนถามกลับไปยังท่าน อดีตผู้นำของพรรคประชาธิปัตย์นั่นคือคุณชวนหลีกภัยด้วยซ้ำนะคะว่า ในสมัยที่ท่านดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะตั้งแต่ปี 2540 นะคะรวมถึงดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วยนั้นนะคะเหตุใดจึงปล่อยให้เรื่องของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะคะล่วงเลยมาจนถึงขณะนี้นะคะโดยไม่ได้ดำเนินการอะไรเลยทั้งๆที่ ในกรณีของคุณอภิสิทธิ์นั้นนะคะมี ทางกองทัพบกได้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงมาตั้งแต่ปี 2542 ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่คุณชวนหลีกภัยนะคะดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะ การตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยในครั้งนั้นนะคะมีผลสอบออกมาอย่างชัดเจนนะคะ ว่า ขั้นตอนการบรรจุเข้ารับราชการทหารของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนั้นมีความไม่ถูกต้องนะคะจนส่งผลให้กองทัพบกนะคะได้ ดำเนินการนะคะ ดำเนินคดีทางอาญากับสัสดีที่ออกใบสอดอให้กับคุณอภิสิทธิ์และในขณะเดียวกันก็ได้ดำเนินการเอาผิดทางวินัยนะคะแก่นายทหารหญิงยศพันเอกนะคะซึ่ง ทำงานอยู่ในสังกัดกรมกำลังพลทหารบกซึ่งมีหน้าที่ในการ ที่เกี่ยวข้องกับการรับสมัครแล้วก็ตรวจเอกสารการรับสมัครของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะในขณะนั้นนะคะจึงถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาตั้งนานแล้วนะคะ ไม่ได้เป็นเรื่องที่ กระทรวงกลาโหม จะไปกลั่นแกล้งคุณอภิสิทธิ์นะคะเพียงแต่ว่า เมื่อมีเป็นเหตุการณ์ที่เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วนี้เขาก็จะมีการทำให้ถูกต้องตามขั้นตอนที่ถูกต้อง ต่อไปเท่านั้นเองนะคะ ก็ขอให้ พรรคฝ่ายค้านนะคะโดยเฉพาะพรรคประชาธิปัตย์นะคะ ยุติการสร้างวาทกรรมนะคะในการโจมตีรัฐบาลในเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจด้วยนะคะนอกจากนี้นะคะ ทางรัฐบาลพรรคเพื่อไทยก็อยากจะขอ ความร่วมมือนะคะไปยังพรรคการเมืองอื่นๆด้วยนะคะเนื่องจากมี ขณะนี้นะคะสังคมก็คงจะพอมองออกนะคะว่ามีพรรคการเมืองบางพรรคนั้นนะคะอาจจะมีส่วน ในเรื่องเกี่ยวข้องในเรื่องของการขนคนมาประท้วงนะคะเพื่อที่จะ โค่นล้มรัฐบาลนอกสภานะคะซึ่งทางพรรคเพื่อไทยอยากจะขอความร่วมมือไปยังพรรคการเมืองอื่นๆด้วยนะคะที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องในการกระทำดังกล่าวนะคะว่าขอให้หยุดนะคะการเล่นเกมการเมืองนอกสภานะคะแล้วก็หันมาใช้กระบวนการรัฐสภาในการแก้ปัญหาต่างๆทางการเมืองและตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลค่ะ